โอ้ย ทำไมมันใหญ่จัง
มึงไม่ใส่หมวกกันน็อกโอ้
กุญแจปลอมไหมเนี่ย
นายต้องนายต้องไม่นี่ฉันจะบอกวิธี กุญแจแท้นี่แหละนะนายต้องดันขึ้นแล้วก็หมุนนะ
โอเค มันเป็นระบบ อิสมาติวสมาติวมเนียด ล็อกความปลอดภัยสองชั้น
ใช่
สามสิบเก้าองศาสี่
สามสิบเก้าองศา
อากาศร้อนมาก อืด เฮ้ย นี่ยังเนี่ยบัดหอยต้องแต่งอยู่เนี่ย
นายต้องบิดตูดหัดบิดตูดนะ
นี่ไหมนี่ไหม เจ้าไม่ได้เจ้าไม่ได้คันไว้บ่
เออว่ากูลืมสูบใส่
โอ้
เอาที่นี่มึง
พายุยังกบเก็บกบเก็บวะ อ๋อมันอยู่ตรงนี้ เออ ใครแน่ พร้อมแล้วนะ โอ้ หอบเกินพิกัดนะ จะข้ามทางยังไงเนี่ย โอ้แม่ง คนละฟิวเลย คือ น้องพี่บัสแกขับมอไซค์เวฟนะครับชนท้ายรถใหญ่นะ คือเราจะไปดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับไปช่วยกันนะครับ คือแบบความแรงมันต้องนับถือจริง <laughs> มันคือตัวพันจริงๆฮะ สุดยอดแม่งโคตรแรงอ่ะเฮ้ย มันเป็น feel แรกในการขับบิ๊กไบค์ของผมนะ เดี๋ยวผมปรับมุมกล้องก่อน เดี๋ยว feel มันจะไม่ได้นะ คือเปลี่ยนเกียร์ปุ๊บกระชากปั๊บเลยนะ โอ้แม่งแห้งเลยวะ ถึงเหรอ ถึงแล้วถึงแล้ว จะเกียร์ได้หรอกแมงมุม <laughs> ห่วยอยู่ นี่เนาะ อ๋อมา นี่ไง โอ้ย แบบไหน ตำไทยฝรั่ง
แล้วเราไปจอดตรง ในร่มมดแดงมอเตอร์ข้างหน้าในร่ม
เออเย็น
เป็นไงความรู้สึก
คนละฟิว
สั่นไปทั้งตัวเลยใช่ไหม
เออ แรงมาก เดี๋ยวรถไปจอดก่อน โอเค จอดจอดจอด ในชนท้ายคันไหนพี่ อันนี้คันนี้เหรอชนท้ายเมื่อกี้ โอ้นี่ไง โอ้บุบเลย เนี่ย อืม ชนยังไงวะทำไมเวฟไม่เป็นไรเลย <laughs> อันนี้บุบก็ยังเยอะดูดิ
มันเข้ามุมนี้
สลักสลักอะไรหมดหลุดหมดอะแต่เวฟไม่เป็นไรเลย
นี่ไงเป็นตรงนี้ไงเห็นสีเวฟติดอยู่เมื่อกี้นี่ทำไมสีเวฟติด
ตรงนี้เหรอ อ๋อ ก็ไม่นิดเดียวนะโอ้เวฟแข็งมากเลย สุดยอด ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของคู่กรณีแล้วก็ นี่นะครับเป็นของกรณีทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วก็ประกันเขาจะคุยกันเองนะครับ ก็เป็นเรื่องของเขานะโอ้ยล้างเมื่อคืน เงามาก สุดยอด
เออเออเออเข้าใจเข้าใจ ไหน ประกันคันไหนมา
เหตุการณ์เป็นยังไงพี่บัตร
เหตุการณ์มันมีอยู่ว่า
เจ้าก็เจ้าสิเรียนมุกเนี่ยเอาเอาความจริงเอาความจริงเป็นยังไงผู้ใดเป็นยังไง
มีกรณีคู่กรณีเนี่ยมีสามคันทั้งหมด
อ่า โอ้สามคันเลยดิ
เออทั้งหมด
บอไซค์เจ็บป่ะล่ะ
ก็ ไม่เยอะเท่าไหร่
ถ้าสิมีปวดบ้างกันเนาะลมเนาะเนาะ
กำลังจะไปทำงานไง
อืม
เสียเวลาเสียการเสียงานอะไรเป็น
เกมแล้ว เกมแล้ววันนี้
เกมจ่อย
ทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ยาว
เออ อืมเออ
เอา แฟนเจ้าไปแล้วนะ
ไปไหนเหรอ
ไม่รู้ขี่มอไซค์ออกไปแล้ว
อ้าวเหรอ
อืม เขาน่าจะไปหาอะไรกินไหม
นี่เวลาฉันมาหามันเวลาแบบฉันอยากจะพามันไปสแต็กข้าวหรืออะไรเนี่ยมันจะแบบ
เออหาย
หายแล้วฉันก็ต้องไปคนเดียวบางวันฉันก็ไปสแต็กหัวมันเลยนะฉัน
นอก
เป็นไงฟิวเป็นไง
แรงนะสับเกียร์โดดอ่ะ
สับเกียร์กระโดดเลยเหรอ
ใช่กำคัดกับ ปุ๊บเงี้ยนะ ก็
นายหมายถึงรถตุ๊กๆนั่นเหรอ
ใช่นะ ฉันนึกว่าเกียร์มันมีผีสิงอยู่ข้างในนะ <laughs> มันแรงเกินพิกัดนะตัวพันนะ
จวดตั้มเลย
ฮะ จักเกียร์ได้เกียร์ได้บ่ได้บ่ฮู้เลยบ่บ่ฮู้เกียร์เลย แกชอบไงแกชอบ
เดี๋ยวชอบ
แกน่าจะทันอ่ะยุคนั้น หายากแล้วแหละ
ยากหายาก
<laughs> ร้อนร้อน
ฮัลโหลฮัลโหล
<laughs> พี่โอมแปะให้นะนี่ สุดยอด เอาไหนนี่ไปใช้ตัว
เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวรอคุณนายกลับมาก่อนแล้วกัน
โอเค แกจะกลับมาไหมล่ะ เดี๋ยวมันบ่มี
จริงๆนะ
<laughs>